อืมมันมีหล่นแล้วเนาะ นั่งออก
อืมตะกี้รู้ถ้าจะ
อืมมีแล้ว มีผมยัง
ฮะ เออ
นี่เจ้าช่วยกันเอาเศษใบงาออกนะเจ้า สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าตอนนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วนะเจ้า เกาหลีก็เริ่มหนาวนะเจ้าเนาะอุณหภูมิก็ติดลบแล้วนะเจ้า แต่สิ่งที่เราขาดบ่ได้เวลาหน้าหนาวนะเจ้า ถ้าเป็นคนเมืองแต้ๆก็จะรู้จักข้าวนึกงานะเจ้า นี่เจ้าน้องเบญเขาปลูกปลูกงาขี้ม่อนเองนะเจ้าเอาไว้เนี่ยข้าวนึกงากินนะเจ้านี่น้องเบญอยู่เกาหลีนะเจ้าเนาะเวลาหาซื้องามันซื้อยากนะเจ้าน้องเบญก็เลยปลูกไว้กินเองเลยเจ้า แล้วสามีน้องเบญก็ชอบเนี่ยข้าวปลูกงานะเจ้าใจงาขี้ม่อนเนี่ยนะเจ้าเนาะหอมขนาดนะเจ้าเราก็เลยชอบปลูกงาทุกๆปีก็จะปลูกงาเองนะเจ้าเป็นงาขี้ม่อนแล้วก็จะมาตีคนเดียวนะเจ้าเลิกงานก็มาช่วยกันนะเจ้าเกี่ยวนะเจ้าเกี่ยวงาขี้ม่อนแบบนี้เลยนะเจ้าเนาะมีความสุขดีเจ้าเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่บ้านเราเลยนะเจ้าอยากกินหยังก็ปลูกนะเจ้าแล้วใบงาขี้ม่อนเราก็สามารถเอามากินหมูกับหมูย่างได้นะเจ้า พื้นที่ที่น้องเบญเขาปลูกก็คือพื้นที่ของเถ้าแก่นะเจ้าเนาะพอดีเถ้าแก่เปิ้นมีพื้นที่หลายนะเจ้าแล้วเปิ้นบ่ได้ยากหยังนะเจ้าเปิ้นให้เราดูแลทุกอย่างเราอยากปลูกหยังก็ปลูกเต็มที่นะเจ้าเถ้าแก่เปิ้นมีฟาร์มหมูหลายฟาร์มนะเจ้าเปิ้นบ่มีเวลามาดูแลนะเจ้าทุกปีถ้าบ่ได้ปลูกหยังนะเจ้ามันก็รกนะเจ้าแล้วก็ต้องมาตัดหญ้ามาพ่นยาหยังนะเจ้าน้องเบญกับสามีก็เสียดายพื้นที่นะเจ้าเนาะก็เลยเลือกที่จะหาอะหยังมาปลูกนะเจ้าไว้กินเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายเจ้านี่เจ้านี่ก็จะเป็นงาขี้ม่อนนะเจ้าน้องเบญเขารอมันแห้งแล้วก็จะมาตีงาขี้ม่อนกันเจ้า ปีนี้นะเจ้าบ่ค่อยได้หลายเหมือนทุกๆปีนะเจ้า
อืมมันมีหล่นแล้วเนาะ นั่งออก
อืมตะกี้โลนซั่วซั่วซั่วด้านข้างนี่
เนี่ย
เม็ดถ้าจะลน
เยอะอยู่นะไอเวนเนี่ย
โด
ถึงเวลามาตีงาขี้ม่อนแล้วนะเจ้า น้องเบญเขาตากไว้ประมาณสามวันนะเจ้างาก็เริ่มแห้งแล้วเจ้านี้คุณสามีน้องเบญก็เริ่มตีงากันแล้วนะเจ้า
ดู
โอ้ได้หลายแล้วนะตัว
น้ำหมอน้านี่มันมีหล่นอ่ะ
เนี่ยจานมันหล่นเนาะ
เนี่ยหลุมนี่เต็มเลยนะ
ตัวนั้นอะ
อืมสามข้าง
ตีงะ กายพร้อม
อันนี้สูตรใหม่ เมืองไทยเขามันนี่จะอีนะ
เป็นยัง
ฮะ
เป็นยัง
ก็สูตรใหม่ไงนี่
ประพันธ์หูก็ว่าเฮามาเพ่
บอกมัน
บอก
พี่พันพี่ตียังไงก็อันนี้พัน
ทำไม
มันหล่นเหี่ยมดไง ตีจะได้กับหล่นเหี่ยมดพี่อาจก็เลยจะไปหาวิธี
เลยหาเอากระสอบเอา
เออนั่งตีจะเจ้าแล้วก็หัน
นี่แหละเจ้าความสุขของน้องๆนะเจ้าเนาะเลิกงานก็มาช่วยกัน
จากตีงาเสร็จแล้วเขาก็มาเอา ใบไม้อย่างออกนะจะใส่เอาใบไม้ออกเด้อ งาเขา
ให้มันเนี่ยให้มันลงไปข้างล่าง
จะช่วยกัน แล้วเดี๋ยวก็รอไปตากแห้งแหมกำเนาะตัวเนาะ ตัวปอแล้วบ่ เดี๋ยวเฮาก็เอาบ่บ่ใบไม้มันแห้งเสียดายมันว่ะ
เดี๋ยวเขาพัดมันจะออก
นี่เฮาก็จะเอางากลับไปตากแดดบ้านนะเจ้า แล้วก็ลองมันแห้งแหมน้อยเฮาก็ค่อยพัดนะเจ้าเนาะ จะช่วยกันเก็บอุปกรณ์
หรือว่าอุ้มไปจี้เลยแล้วก็เอาไปตากจี้เลย
เออตากจะเอี้ย
นั่นเนาะ
แล้วก็อู้เอาใส่กระสอบไปอ่ะ
โอ้โห
จะเอางาไปตากพอละ <laughs> อันนี้ก็เอาโฮผักกาด นี่เจ้าชมพู่กับโฮผักกาดไป
นี่เจ้านี่เป็นงาขี้ม่อนของปีนี้นะเจ้าที่น้องเบนเขาปลูกไว้นะเจ้า ปีนี้ได้บ่ค่อยนักเจ้า แต่ก็เม็ดใหญ่งามขนาดเลยนะเจ้า แต่ว่าอีกกระป๋อกินแล้วนะเจ้าเนาะ
นี่เจ้าคุณสากำลัง วีเอางาออกนะเจ้าเนาะใบไม้ออก จะกลัวจะได้กินงา กูเตี่ยเขาออกจะได้นะตัว
เขามีอันนี้ก็กระด้งใหญ่
ต้องไปซื้อกระด้งก็อัน นี่เจ้าคุณสามีเมียมักเขานึ่งงาจำเป็นต้องหยานะเจ้าเนาะ เป่าพอหรอเป่าน้อยๆหรอ เออ นี่เจ้า
ได้กินว่า ตะเกียงน้อยๆมีก่อน
เออ
นี่ได้กิน
ประดิษฐ์เครื่องเป่าเอา ใบงาออกนะเจ้า
เอาพัดลมเหรอ
จะได้กินก็พันบ่ะ เจอกันครั้งน่ะเอางาขี้มันออกเออไม้อยู่พัน
เนี่ยเขาก็ ตั้งนี่เหียเนาะ แล้วก็
ตั้งจะเลย
ตั้งใส่ถุงเลยกันเนี่ย
ก่อนหน้าแห้งนี่ยังนะกะ
โบ
ความจริง
นี่ก็ตังไม่ก็
ความจริง
แล้วมันก็ เขาก็ตัดที่แล้ว
มันมีใบไม้แล้วตีอันเนี้ยนะพัน
นี่เห็นบ่ แม่บอก
เสร็จแล้วก็เป่าแหม
เอาไว้ในนี้ก็ได้ว่าอาจารย์อ่ะแล้ววันพูกว่ามาตากใหม่
อืม
ก็นั่นน่ะตากสองแดดก็พอสองสามแดดอ่ะมันเป็นล้าวอ่ะ พันวิ กว่าจะได้กินงาขี้มอนอ่ะ ปีนี้
แห้งแห้งแห้ง
เด้อนี่กัน <laughs> กว่าจะได้กิน ตามข้าวปลูกบ่พันบื้อแรงนี่หุงข้าวไว้เพียบ่ ฮะ
ตามก็ได้
นมตามมะลิก็มีนะ
คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวน้องเบญขอตั๋วไปจ้วยคุณสามีกับน้องประพันธ์นะเจ้าเนาะ เอาใบงาขี้ม่อนแห้งออกก่อนนะเจ้า ฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์คลิปหื้อน้องๆจิมเจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีเจ้า ฝากแชร์คลิปหื้อจิมเจ้า